มาฮะ อยู่กับกล้อง MUFU นะฮะ ตัว V สิบสอง S Pro นะ ที่อยู่บนหมวกกันน็อคที่ผมรีวิวไว้นะครับ อันนี้คือให้ดูคลิปนะครับ ถ่ายขณะที่ฝนตกนะครับ อ่า ดูด้านหน้านะครับ นี่คือเชื่อมนะครับ ตัวกล้องนะ กับมือถือให้ดูคลิปย้อนหลังนะ เสียงซ่าหนักๆนี่คือฝนตกอยู่นะครับ อ่า นะ อ่า อันนี้ผมเซตไว้ที่หนึ่งนาทีนะ ภาพและเสียงจะเป็นอย่างนี้นะ ความคมชัดต่างๆนะครับ อ่า จากนั้นนะ มาดูครับ กล้องหลังบ้างนะครับ เนี่ย จังหวะกล้องหลังครับ อ่า MUFU เนี่ยบันทึกภาพและเสียงพร้อมกันหน้าหลังนะครับ อ่า นะ ซึ่งก็ set up ไว้เบื้องต้นนะครับ